ส่วนที่เกาะกระดานครับตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังผู้ว่าราชผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เกาะกระดานสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ปีนี้ครับ และจากการลงพื้นที่พบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นครอบครัว เที่ยวแบบ one day trip ทั้งที่เกาะกระดานถ้ำมรกตเกาะมุก เพราะว่าชายหาดจังหวัดตรังครับ ได้รับเลือกเป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสาม โดยทางจังหวัดตรังได้วางมาตรการด้านการดูแลรักษาความปลอดภัย การจัดจุดจอดเรือไม่ให้ใกล้กับปะการัง รวมถึงการลงเล่นน้ำของนักท่องเที่ยว โดยมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเป็นผู้ดูแล ขณะเดียวกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ได้ขอความร่วมมือจากประชาชนนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการ ให้ช่วยกันรักษาความสะอาด โดยเฉพาะขยะต้องปลอดจากโฟมและพลาสติก อีกทั้งต้องนำกลับมาทิ้งบนฝั่ง และขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับ